ไว้ เป็นได้ สงจมหลายแท้ เนี่ย แม่น บักหอยอีกแล้ว <laughs> เว่าหลายมาได้เดี๋ยวลูกพี่ตีนะพากอีก แต่ครับขออนุญาตเบิ้งแผลม่วงแน่ๆอยู่ใส่นอปลา สองสี่โตครับอยู่นี่ เอาปืด เอาขันลงน้ำดูๆกันได้ปานนี้ก็เอาซะวานแตกวันเนี่ย เอาฮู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  โบอยู่ครับโบอยู่แท้อยู่กันว่า ตัวเพิ่นก็บ่น้อยดอกปลาเพิ่น สวย
โบเลขต่อชาสองก็ฟาวชาสามก็ฟาว
ทับทิมก็มีครับ เจ้านี่แล้วคือหมานสีนี่แท้
ย่างมาเห็นบักน้อยๆนั่งอยู่หัน
อยู่ครับ เอา อยู่ข้างหลังกันเด้เมื่อกี้
หมุนนะหมุนนะ ไม่เข้าเขาหมุนนะ
เอาแล้วไผขึ้นปาดเอา
ไม่เข้า
มีรุ่นครับพื้นนี้เบิ้งพื้นนี้สักก้อนครับ วันงามผมด้วยนี่ ไอ้เบิ้งตัวปลาเนี่ยครับไอ้เบิ้งตัวปลาเนี่ย เอ้ย บักโบแท้ ปลา
วางเลยวางเลยพันเขารอบนึง
พันเขาไว้โอ้ยตาย
<laughs> อย่ากดดันเอา โอ้กองเชียร์กันว่าอย่ากดดัน
ก็นั่นแหละ
ฉันเห็นจะเมื่อยฉันเลยบอก
เอาครับพื้นนี้ได้ครับได้พื้นนี้ได้คือกันสายครับสาย โอ้ เหมือนเดิม อีกเยอะ บ้าปุ้ยไปไหนวะ โอ้ บ้าปุ้ยอยู่พุ่นครับ บ้าปุ้ยบ้าวนนอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ย่างเดี๋ยวก็ติดท้ายคลิปย่างไปเรื่อยๆครับอ้อมบ่อละเฮา เบิ่งแค่นี้ก่อน
แหพันแหพัน
ว้ายคือว่าแห่พันเนาะบัดเนี่ย
กินเลยอุ้ยวัดทั้งเรื่องดิ ดีไม่ได้กินเหล้ามาเนี่ย
ว้าย บอกแล้วว่าให้กินคันเจ้าบ่กินมันบ่ออกแห่แล้วนะ
บ่นั่นกินเด้
เจ้าต้องเปิดเลิกกินกับพวกข่อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอาข้าเด้อ
อาศัยเบิ่งวงสวิงอาจารย์นะเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งวงสวิงวงนี้ก่อนครับ โอ้ได้ครับได้ครับแต่ละคนได้อยู่ มีคนเด้อครับเห็นบ่ครับ ปลาตัวใหญ่อยู่ครับปลาตัวเป็นโลกว่าคนนี้ แต่ว่ายังบ่หนา โอ้ขออนุญาตแอบซุ่มครับแอบซุ่มแอบซุ่มบาวแม็กบาวแม็กเอ้ย เสียกระแดงแหกระแดงแห้งอีหลีผู้นี้ครับบ่อไหนบ่อนั่น เอาครับเอามาขออนุญาตดูแพข้างหน้าเรานี่เบิ้งแพข้างหน้าเฮาดีกว่า สีกจอมลูกพี่สีกจอม ดึกไปรถ ดึกไปเลย แมนเอ้ยเอาเรื่องครับเอาเรื่อง ไปเบิ้งผืนนี้ครับผืนนี้ก็ว่าปลดบ่ทันแล้วอยู่เด้อครับนี่เด้อผืนนี้เด้อ <laughs> โอ้ย ตายแต่ละคน นี่แต่ว่าเงียบ เอาละครับเอาละครับ โอ้ โอ้ทั้งนั้นได้กอดขึ้นพี่น้องพุ่นน่ะ ได้กอดขึ้นเด้อพุ่นน่ะทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาละครับเบิ้งผืนนี้เบิ้งผืนนี้เฮาเบิ้งใกล้ๆบ้านเฮาเนี่ย เอาออกอีก โอ้ ใส่เบิ้งเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึง
เอาละครับเอาละครับเบิ่งเล่าห่าวขึ้นมาเด้อบัดนี้
เฮ้ยมันไปไหนล่ะมาเอากระมังไว้
พี่คอยก็ซี่ซี่ครับข้างหลังเว้ย โอ้มีแตกหมดเลย
โอ้ มีจักตัวบ่เนาะมีจักตัวบ่เนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อมีจักตัวบ่เนาะปาน ขออนุญาตครับบ่น้อยเด้อนั่นนะปลาไส้นี่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับนี่คุณเราเอาขึ้น
ถ่ายกล้อง ใจเย็นใจเย็น หวานหลายก็มู่แล้วมู่เขาสิได้แล้วนี่
ฮะ
หวานหลายก็มู่แล้ว วันไหลหมูไอ้นายแล้วตาจะด่ามันเลย
ถ้าได้หลายก็มูลเสร็จแล้วเจ้าอ่ะ มาแล้วครับเขามาหอดบ่าวนนแล้วครับ ยังตอนนี้มา
จับจอมไปแน่ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก
ยายมาจากบุรีรัมย์เป็นไหนยาย
จับจอมไปแน่
เอาละครับบ่าวนนบ่าวนน
เป็นอะไรว่ามูไปฝึกไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ใส่ใส่เบิ่งพื้นนี่นะทรงยอกโดนแท้
ที่เด็กไม่รู้เรื่อง
ทรงยอกโดนแท้
ไรหอดสวยไหม
โอ้บาทนี้พวกขึ้นเลยบัดนี้
พูดไปพูดมากเลย
ต่อ
บาดนี้ก็ขึ้นมันว่าผมมีหัดพ่อโตใหม่ไปปวดหัวตุ๊บเลย
แม่นดอกไฟบัดนั้น
นั่นแหละมีแต่ว่าบ่มีพ่อโต หลุดได้ไหมหลุดได้ไหมวะ บ่มีพ่อโตได้ไหมเฮ้ยปาดโถแม่ป่าเรื่องนั้นน่ะ
โลกกลัวดิ ผมแม่นแต่โลกกลัวแล้วผมแม่นท้องหมดเลยนี่ เอาลงกระสังก่อนเดี๋ยวมันเต้น
ไง <laughs> เดี๋ยวมันเต้นนะ
หูท่านเลย
เอาละครับอันนี้ก็เก็บมาอีก3ครับผืนนี้เก็บมาอีก3บ่าวนนท์เขาก็เก็บอีก2ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆปลาดินตัวใหญ่มานี่
เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆมื้อนี้ FC ครับ FC บ่าวปุ้ยครับ FC เดี๋ยวนั่งเบิ่งบ่าวนนท์ก่อนเฮาบ่าวโอ้ตะคริวแดกขา
เพิ่นว่าอิหยัง ป้าคือขายแพงเพิ่นว่า
เอ้า ถงอย่างอ้ายคือไปอยู่ในน้ำ โอ้หวานงามครับอ้าวเบิ่งแผลไอ้นนท์ครับ ปลาตัวใหญ่ได้พี่น้องครับ
ของปีศาจ
ความฉลาดเป็นของนักมายากลเนาะ
มีแต่ว่าเงียบแผนกเงียบก็ว่าแต่เงียบ สันละลอยขึ้นเงี้ยนใดแน่เจ้าอ่ะ
แม็กไอ้แม็ก
โอ้
แห่แดงนี่มันคักเนาะ
บ่ปากบ่เว้าน้ำเขาเลยครับบ่าวแม็กครับพูดน่ะ
ตัวใหญ่หลายก็จะดึงออกตาเด้อมันสิขาด
<laughs> อันนั้นก็ชักรอดอย่างเดียวนะ
แม่นครับ
อันนี้ก็เก็บมาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ด้านหน้าเขานี่ เอาเบิ่งไอ้นนท์ครับไอ้นนท์เป็นไง เก็บอีกเท่าไหร่เก็บอีกหนึ่ง เอา ปลารอดปลาหลุดเผาลงมาเลย
เนี่ยผมว่าเยี่ยไปทานหรอผมทุ่ง
โอ้ทางนั้นก็สามครับมันเก็บอีกสามครับ มีเรื่อยๆครับบอลนี่มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆค่อยๆเก็บไป อันนี้มือหนึ่งครับมือสองล้อสแตนบายทาอยู่ครับนี่เดี๋ยวเจอกันมาเด้อ
มือสองว่าเป็นซ่าครับคนแท้นักวัน
<laughs>
แห่ลูกพี่บายน้ำไม่ดอกมันเสียคู่
เออ เขาต้องไปเอาแฮเขาขึ้นมา
เลยเอาเยี่ยเลย โอ้ยดีตัวเลย
เอาพอวิทย์ข่อยคือจังสันเนาะพันแบบไหนเนาะพันเนี่ย <laughs> เอาละครับโอ้ได้อยู่ครับแต่ละคนได้อยู่เรื่อยๆครับทีละหนึ่งทีละสองทีละสามอยู่ มาเบิ่งอ้ายครับบ่าวนนท์บ่าวนนท์เป็นไงครับบ่าวนนท์ ดอกนี้ โอ้ปลาเริ่มแล้วก็วานทนลมได้ดีกันครับทั้งนั้น เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเบิ่งโตปลาเลยครับหนึ่ง สองบ่ สามโตเอาโอเค
3 โล
พอได้อยู่ครับโอ้อันนี้เนี่ยเจ้านี่นะมีแต่ว่าเงียบ เงียบ จอมสีกนะเอ็ดเผาขาดนะแม่เงียบเนี่ยพูดเนี่ยนะยิ้มยิ้มยิ้ม ไปครับไปเฮาแล้วก็บ่อกลาง แล้วก็บ่อทั้งขวามือเฮาขวาสุดนั่นน่ะ
เออ
แล้วก็บ่อหลังเฮียนเขาเจ้า
เออบ่หลังเฮือนยังไม่ได้เปิด
เปิดแล้ว เหลือบ่อสุดท้ายเหลือบ่อข้างหลัง
เออหลังบ้าน
บ่อหลังสุดหลังเฮียนน่ะ
หลังที่ว่าเขาเทสน่ะนะก่อนที่ว่าเขาสิลงน่ะนะ
เออหลังนั่นแหละ
ครับ
ว่าเขาบอกว่าหลัง
รอให้ปั๊มใหญ่ก่อน
เขาพรรษา เพราะเขาบอกว่าบอกแม็กบอกว่าให้เขากลับบ้านกลับช่องมาก่อนจังเปิด แล้วก็เลยไม่เปิดบ่อนี่มั้ง
วันนี้เมื่อใดอีกวันนี้
ยังบ่ฮู้ปะแล้วกำลังคุยกันอยู่ครับ
เขาบ่หูว่าสิไป บ่ออื่นอาทิตย์หน้า
ครับยังต้องรอเขาคุยกันเพราะได้ยินข่าวว่าสิเอาบ่อตรงข้ามเขาเนี่ย
นี่นะ
แต่ได้ยินข่าวว่าหลายบาทเลยล่ะ
บ่อนี่นะ
แม่น น่าจะมีแฮะแสนพุ่นละบ่อเดียวนะ
ว่าแต่บ่อนี่ต้องเอานั่นขึง ต้องเอาดังกักขึงเลย
โอ้ย เงียบกิ๊บไพ่อ้อมแหเงียบกิ๊บ ขาดนะแม่ขาดนะแม่มาเงียบกิ๊บ
ไม่สาวบ่ไหวแล้วบ่
เอาแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อีกแล้วทั้งนั้นน่ะ
คือกัดฟันเถอะล่ะ
หือ หือ บ้วนเอ้ยเงียบโพด โอ้ ไปท่อนอยู่นั่นเนาะป่า ได้อยู่ครับได้ทุกคนน่ะได้บาทละ2บาทละ3บาทละตัว ห้วยขออนุญาตคือกลางห่มเนาะข่อยสิลงน้ำย่างผ้าไปได้บาทเนี่ย <laughs> อาจารย์คือกลางห่มไว้ข่อยสิไปยังไงเนาะบาท
ไปเหยียบไปนั่งนู่น
ขออนุญาตยืมทางย่างแป๊บเดียวครับ ขอโทษนะครับ
ไปเลยเหยียบไปเลย นั่งเหยียบไปเลยบอกให้เหยียบไปแต่ก็ตกหลุมพวก
นั่น มาดูอาจารย์ใหญ่ค่อยดีกว่าแม่นแท้ๆทรงนี้ไม่พี่ผู้ได้ อาจารย์ค่อยนี่เอง ตั้งแต่เจอว่านแหทะล่มห้องฮื้อเลย อ้าวขออนุญาตขอหนึ่งภาพครับ
ปิดพัดลมให้หน่อย
ขออนุญาตหนึ่งภาพครับผม บื้อ คนนี่ยังว่านแหกะเก่งเล่นไพ่กะดวงดี อ้าว
จักนะ
<laughs> ครูตั้งคณะ เขาเอาลูกอมเนาะเขาไม่ได้เอาเงินกันแม่ เดี๋ยวรอลุ้นแหของอาจารย์จิรศักดิ์ก่อนครับวันนี้อ่ะ นี่จังน้อยตอนเนี้ยป้าหยานี่แหละ <laughs> มองลูดเอาดีๆเนี่ย เบาได้เบาแม็กเบาได้เบา เอาละครับแหม่วงตรงข้ามอาจารย์โอ้โหพื้นนี่ไหม ดูอาจารย์จิรศักดิ์ก่อนครับเอาเผามีเด่นเด่น เผามีเด้งเด้งอ้าวได้หนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะซูมสองอ้าทำไมมันเงียบเงียบโอ้ยข่อยละสร้างมุกทุกมุกอาจารย์ข่อยแต่ละคนเด้ทำไมมันเงียบเงียบ มีแต่ว่าเงียบฟ้าวโยนแหเขาในคลองพุ่นน่ะ ย่านเขาเห็นน่ะ <laughs> มีแต่ว่าเงียบแต่ละคนน่ะ อ้าวไปไปเห็นแล้วอาจารย์จิรศักดิ์น่าจะมี